My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Cha Cha. Clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha.
My name is Boom Boom. Boom Boom Boom.
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรหรอ
ภาษาใต้ก็เรียกว่าย่าหนัด
แล้วยานัดนี่คืออะไรหรอ
ภาษาอังกฤษก็ pineapple ไง
อ๋อ pineapple
นอกจากหญ้าหนัดแล้ว เรายังมีผ้าปาเต๊ะกัน นอกจากผ้าปาเต๊ะแล้วเราก็ยังมีชั้นกัน
และชั้นนี่คืออะไรหรอ
ชั้นนั่นน่ะไม่ใช่ชั้นนี่
ถูกแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวกับการท่องเที่ยวทางเลือกใหม่ นั่นก็คือการท่องเที่ยวโดยชุมชน
5 วัน 5 แบบ กับชุมชนน่าเที่ยวภูเก็ต ไปกันเลยค่ะ มาภูเก็ตนอกจากทะเลแล้ว พวกเราจะพาไปท่องเที่ยวโดยชุมชน ซึ่งในแต่ละชุมชนจะมีการจัดกิจกรรม ที่ได้รับรองตามโครงการมาตรฐานความปลอดภัยด้านสาธารณสุข ซึ่งสังเกตได้จากสัญลักษณ์ SHA หรือเรียกว่าชาค่ะ ท่องเที่ยวแบบวิถีใหม่ ไปกันเลยค่ะ
กุ้งเจ็ดสีมหัศจรรย์ชนชาติพันธุ์มอแกน แวะพายเรือคายักชมป่าชายเลน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชุมชนบ้านท่าฉัตรชัย
กับกิจกรรมพายเรือคายักชมป่าชายเลน น้ำใสอากาศสดชื่น และจะได้สัมผัสกับความตื่นเต้นของเรือที่ลอดใต้สะพาน ให้ใจเต้นตุ๊บๆ สนุกจากพายเรือ ก็จะมาแวะที่กระชังกุ้งเจ็ดสีที่เรียกได้ว่าเป็นของเด็ดของดี ซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านก็ได้นะคะ
เปิดประสบการณ์ เน้นลงมือทำสัมผัสวิถีชีวิตชุมชน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชุมชนบ้านบางโรงค่ะ ชุมชนนี้ในช่วงภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ฮอตมากๆเลยนะคะ เป็นชุมชนวิถีใหม่ที่นักท่องเที่ยวมากันไม่ขาดสายเลยค่ะ ไอเดียดีมีความสนุก เพราะได้สัมผัสกับกิจกรรมที่ไร่สับปะรด โดยเราจะได้ลองเก็บ ลองปอกและลองชิม ซึ่งสับปะรดที่นี่จะมีรสชาติหวานกรอบอร่อย เพราะปลูกในดินอุดมสมบูรณ์ ที่ไม่เคยผ่านการทำเหมืองแร่มาก่อน และยังมีกิจกรรมแต่งแต้มสีสันบนผ้าปาเต๊ะ กิจกรรมที่นี่เด็กๆ ยุคใหม่ต้องมาลองดูกันนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มัสยิดมูการอมแลนด์มาร์คที่สวยงามหนึ่งของชุมชนบ้านบางเทา ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปร่วมกิจกรรม รีดนมแพะ ข้าวยำใบพาโห ของดีมีประโยชน์ประจำชุมชนบ้านบางเทา ข้าวยำที่มีกลิ่นหอมของสมุนไพรมาใช้แทนน้ำบูดู และร่วมกิจกรรมรีดนมแพะ กิจกรรมทั้งสนุกและได้ดื่มนมที่มีประโยชน์ กิจกรรมแบบนี้มาเป็นคู่ก็ได้ ครอบครัวก็ดี ชายเดี่ยวก็เฟี้ยวได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ฟาร์มแพะค่ะ อันนี้เป็นแพะเนื้อค่ะ ส่วนข้องนี้จะเป็นแพะนมค่ะ
และนี่คือนมแพะของชุมชนบ้านบางเทาค่ะ
เรามาลองชิมกันไหมคะ
ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติมีความหอม มัน อร่อย และที่สำคัญนะคะ ไม่คาวเลยค่ะ เพราะนมแพะของที่นี่มีการทำพาสเจอร์ไรซ์โดยการนำไปนึ่งแบบโบราณ และนำมาน็อกน้ำเย็นค่ะ
ชุมชนวิถีใหม่ต้องที่นี่เลยค่ะ ชุมชนบ้านลิพรใต้ ที่นี่มีของเด่นของดีคือน้ำมะเม่าภูมิปัญญาชาวบ้านจากผลไม้ท้องถิ่นที่ไม่มีใครสนใจนำมาทำสูตรเก๋ไก๋เป็นน้ำมะเม่ารสชาติหวานอมเปรี้ยวคล้ายกระเจี๊ยบ อร่อยสดชื่นมาก ๆ เลยค่ะ พร้อมทั้งอาหารเที่ยงแบบปิ่นโต แนวคิดจาก Social Distancing เว้นระยะห่าง ปิ่นโตคนละเถา ก็กินข้าวร่วมกันได้ ท่องเที่ยววิถีใหม่ น่ารักย้อนวัย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ต ซึ่งที่นี่ก็เป็นแหล่งพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ เช่น ชาวจีน ชาวมาลายู
จึงเกิดความหลากหลายที่ผสมผสานกันระหว่างชาวจีนและชาวไทยภูเก็ต ซึ่งสังเกตได้จากอาคาร อาหาร และอาภรณ์นั่นเองค่ะ
และในวันนี้เราไม่ได้มาแค่เล่าให้ฟังเพียงแค่อย่างเดียวนะคะ แต่เราจะพาไปทำกิจกรรมกันด้วยค่ะ
La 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 Romantic Sunday.
สิ่งแรกที่เมื่อทุกคนเดินเข้ามาในย่านเมืองเก่าภูเก็ต จะได้พบกับสถาปัตยกรรมแบบชิโนยูโรเปียน ที่เรียงรายอยู่เต็มสองฝั่งถนน มีสีสันสวยงามสะดุดตา
ผัดหมี่ฮกเกี้ยนเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวภูเก็ต มีลักษณะเส้นใหญ่ และกลม มีสีเหลือง นิยมผัดใส่เนื้อสัตว์ และอาหารทะเลค่ะ
มีความเหนียวนุ่มของเส้น แล้วก็มีความกลมกล่อมอร่อยมากค่ะ แล้วก็หอมกลิ่นหอมเจียวมากค่ะ วันนี้เรามีอะไรแปลกกันบ้างคะพี่ฉาย
ชุดของเราไงคะพี่ครีม
ค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นของชาวเพอรานากันซึ่งแปลว่าเกิดที่นี่ เป็นการสร้างวัฒนธรรมใหม่ระหว่างลูกครึ่งมาลายูจีนที่มีการสร้างชุดสีสันสวยงาม ที่ไม่ว่าใครผ่านตามาภูเก็ต ต้องอยากลองสวมใส่สักครั้งหนึ่ง
กุ้งเจ็ดสีมหัศจรรย์ ชนชาติพันธุ์มอแกน แวะพายเรือชมป่าชายเลน
กิจกรรมเน้นลงมือทำ เผยแพร่วิถีชีวิตชุมชนบ้านบางโรง
ชาวบ้านเลี้ยงแพะบริโภคนม ใส่ใจธรรมชาติกับชั้นปันรักที่บ้านลิพรใต้
และอิ่มเอมความสุข เที่ยวจบครบที่โอทาว
La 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 Romantic Sunday.